กลับมาอีกครั้งนะครับกับช่อง Carpark นะครับ ก็ห่างหายเวลาทำคลิปไปนานมาก พอเปิดปีใหม่มาที่ร้านก็มีงานเยอะครับ จริงๆอยากทำมากเลย แต่มันใช้เวลาตัด พอสมควร วันนี้เราก็เลยจะมาแบบถ่ายคลิปง่ายๆนะครับ จะได้มีคลิปได้ลงบ้างครับ วันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะพาทุกๆคนนะครับไปลองกันว่ารถพวก เก้าสิบ แบบนี้ครับ มันวิ่งไปต่างจังหวัดไกลๆได้ไหม ตอนนี้ผมลงขายคันนี้ใช่ปะ มันก็จะมีคนถามเยอะว่าเฮ้ยรถแบบนี้มันวิ่งแบบทางไกลๆได้ไหมไปต่างจังหวัดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ต้องบอกกันนะว่า แล้วแต่ดวงนะครับ จริงๆก็ไม่แล้วแต่ดวงหรอกมันก็ไปได้แหละ แต่ว่ามันก็ต้องอาศัยความพร้อมของตัวรถด้วยนะครับ จอดนานจนแมวเยี่ยวอะครับ แม่งเยี่ยวลงมาจากร่องนี้เหลือจะเชื่อเลย น้ำยังมีเท่าเดิมนะครับ ไม่หายนะ โอเค เกณฑ์ปกติ วอร์มเครื่องซะหน่อย รถไม่ค่อยได้ขับ เออ คาดหัวแบบนี้เนาะเราก็ไม่ต้องถือไว้เวลาขี่ สบายแค่ออกจากบ้านก็รู้สึกถึงความ สนุกแล้วฮะ สนุกที่จะได้ลำบากนะครับจะออกไปขับรถเล่นนะขับเกียร์ออโต้มันมันไม่มีประโยชน์ครับมันไม่ได้อะไร ออกไปขับรถเล่นมันต้องลำบากนิดนึง แวะเติมน้ำมันก่อนครับ ไปน้ำมันเหลือประมาณนี้ มองเห็นไหมครับเราจะได้จับน้ำมันดูด้วยว่า มันใช้น้ำมันเปลืองขนาดไหนนะครับ อียี่สิบอ่าพันห้าก็ได้ครับ ลองดูก่อนน้ำมันเต็มไหม นะเปิดได้ครึ่งเดียวนะ ระวังหลุดนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว เราจะเอารถไปดูก่อนว่า มันล้างล้างรถล้างรถเปิดไหม ไม่ได้ล้างนานแล้วเดี๋ยวมันเป็นคราบทิ้งไว้นานๆ อันนี้เป็นร้านประจำที่ผมชอบล้างเลยเพราะว่า เขาล้างดีมาก ไปกินข้าว ตอนนี้รถล้างเสร็จแล้วครับแต่ก่อนไป เอาน้ำไหม เอาหยบไปหน่อยหยบไปหน่อย ถ้ามีหมาแล้วก็ไม่ต้องมีลูกแล้ว ตัดสินใจอยู่เลยว่าจะไปสุพรรณ หรือว่าจะไปนครนายกสุพรรณขากลับกลัวรถมันติดอ่ะ กินไหม จิ้มเป็ดกินไหม เงาแวบเงาแวบ ฟาโม สวยจัด น่าไปมาก ไอ้เหี้ย <laughs> ขอคิดก่อนไอ้เหี้ย เดี๋ยวก็ผมก็จะลองเล่าให้ฟังนะครับ ถึงความรู้สึกเกี่ยวกับการขี่รถ เขาเรียกว่ารถล่ะ รถเก้าสิบโอ้ย ไอ้เหี้ยคาดสูง ไม่ใช่เหมือนนักเลงอ่ะไอ้สัตว์ยกไม่ทัน อ่ะ เสียงมันน่าจะได้ยินอยู่เนาะ เพราะว่าเสียงข้างในรถแม่งดังนิดนึง อย่างที่บอกครับ รถอายุมันเยอะแล้ว เสียงว่าความสะดวกสบายอ่ะ เต็มสิบนี่ผมให้แค่ห้าพอ แล้วยิ่งไปแต่งมันด้วยนะ โอ้โห หนัก ไอ้เหี้ยเอ้ย มันก็มันก็สนุกครับ ขับกลางคืน กลางวันมันก็จะเหนื่อยๆหน่อย ทั้งแดด ทั้งอุณหภูมิ เวลาผมขับรถพวกนี้ใช่ไหม ผมจะต้องมีเกจวัดน้ำ water temp กับตัว oil temp อันนี้มันจะช่วยเราในตอนที่ก่อนที่มันจะ heat นึกออกปะ คือถ้าเราไม่มีอ่ะ เราหันไปดูเข็มตรงเนี้ย แม่งกวาดขึ้นคือมัน heat ไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเรามี water ไอเนี้ยเราดู Defi ดูอ่ะ เราจะรู้ว่า เฮ้ย จะ heat แล้ว จอดเลย หาที่จอดเดี๋ยวนี้ แล้วมันก็จะไม่เป็นอะไรมาก เต็มที่ก็อาจจะไปเช็คไล่ระบบน้ำใหม่แค่นั้นเอง แต่ข้อเสียของการติด Defi แม่งอย่างหนึ่งคือจะเป็นโรคประสาทเอา บางทีแบบมันต้องมองอ่ะ พอเราดูดูปุ๊บเราก็จะมองตลอดว่า เฮ้ย เก้าสิบแล้วเว้ย เอาไงจะลงหรือจะขึ้นคันเก่าๆอ่ะ บางทีแบบขับขับอยู่ เก้าสิบ หันไป เก้าสิบสาม หันไปที เก้าสิบเจ็ด อันนั้นจอดเลยครับ ก็นี้เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่ร้านคาเฟ่ของรุ่นพี่ผมนะครับ เขามี อาร์ สามสี่ สีแดงอยู่ อยู่ที่สุพรรณบุรีนะ ก็เดี๋ยวลองไปอุดหนุนพี่เขา แล้วก็ได้ลอง test drive ไกลๆด้วยนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ผมเชื่อมั่นรถผมประมาณสักเจ็ดสิบแล้วกัน เจ็ดสิบ เจ็ดสิบนี่พังแน่นอน ไอ้เหี้ย ไม่ใช่ประมาณสักเจ็ดสิบสามสิบแล้วกันนะ ผมเชื่อมั่นรถผมประมาณเจ็ดสิบสามสิบแล้วกัน ข้อดีของ Silvia อีกเรื่องหนึ่งคือ ผมว่าเป็นรถที่แอร์เย็นนะ รถผมอะโดย รถผมคือไม่มีฟิล์ม แต่ว่าไม่ได้ร้อน แต่ร้อนหัว งงไหม คือแอร์มันก็เย็นแหละ แต่มันก็แบบไม่ได้ถึงขนาดแบบ
อีกแปดร้อยเมตร ใช้สองช่องทางซ้ายเพื่อใช้ถนน
ฉ่ำอะครับ ตอนกลางวันนะแต่กลางคืนนะบอกเลยว่าหนาว
หมายเลขเก้าไปตาม
แต่ว่าถ้าอากาศแบบนอกร้อนจัดๆอะถ้ามีฟิล์มอะผมว่าเย็น แต่ถ้าไม่มีฟิล์มอะผมว่า กลางๆ ไม่ร้อนไม่เย็น
เพื่อใช้ทางออกหมายเลขเก้า
เลี้ยวออกไป ไหนวะ ตอนเนี้ย รถผมมันมีปัญหาอยู่คือเรื่องเกียร์ เนาะมันชอบดังเกียร์ห้าลองฟัง ถ้าคนเคยดูคลิปผมมาจะรู้อยู่แล้ว แต่ถ้าเหยียบแม่งก็จะหาย ใครรู้ว่าเป็นที่อะไรบอกผมหน่อยได้ไหม ผมเหนื่อยแล้ว <laughs> นี่เปลี่ยนหลายลูกกันนะเนี่ยไอ้เปลี่ยนลูกมันไม่หายอ่ะ มันไล่ยังไงดีอ่ะ รถรถพวกเก้าสิบนะครับ ถ้าอยากทำให้ขับดีอ่ะ ผมว่าเครื่องอ่ะ อย่าไปยุ่งกับมันมาก ส่วนตัวผมนะ นิดนิดหน่อยหน่อยพอ จูนให้มันขับง่ายๆ ขับสนุกอะครับ แรงม้าไม่ต้องไม่ต้องสูง ถ้าเราถ้าเราอยากขี่บ่อยๆนะ แรงม้าไม่ต้องสูงมาก เอาแบบสบายๆ ขับไม่เด้า ขับสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อีกสามร้อยเมตรใช้ช่องทางขวาเพื่อใช้ทาง
แล้วท่อไม่ต้องดัง
ทางกรุงเทพ
วงเล็บเลยนะ ผมแม แม่งหาดังทุกคันเลยอะคันเก่าผมยิงสดห้าวไงใครที่อยากขี่ยาวๆใช้ชิวๆไม่ต้องคิดเยอะนะครับเอาข้างนอกสวยๆพออะผมว่าเครื่องไม่ต้องทำอะไรมากทำให้สมบูรณ์พอแล้วก็ไปจัดการเรื่องช่วงล่างให้ขับดีผมว่าแม่งจบเลยเว้ยรถแม่งขี่ทุกวันจริงๆถ้าใครมีแผนอยากได้แล้วแบบยังไม่เคยมีประสบการณ์ซื้อครับเอาภายนอกอะให้เหมือนอย่างที่คุณฝันที่คุณอยากได้ส่วนเรื่องเครื่องเรื่องอะไรผมบอกเลยไม่ต้องแรงมากถ้าผมให้ผมเลือกได้นะผมจะทำเครื่องเดิมๆเดิมๆนะแล้วก็อาจจะมีใส่กล่องจูนกล่องนิดหน่อยเทอร์โบก็เดิมๆขับสบายๆท่อท่ออาจจะไม่เดิมอาจจะมีปลายให้มันมีเสียงนิดนึงเวลาเราเหยียบอะไรเงี้ยครับ แต่ผมผมจะเอาแค่นั้นนะถ้าผมเลือกได้ อืม ตอนนี้ผมกลับไม่ได้แล้วถ้าผมกลับไปราคาแม่งพอกับทำเครื่องใหม่ ผมไม่กลับดีกว่าเวลาผมจะจะซื้อรถซื้อรถรุ่นไหนก็ตามอ่ะผมจะชอบไปดูเขาเรียกมุมอะไร POV ป่ะผมเรียกถูกป่ะ POV ป่ะมันเป็นมุมแบบในรถอ่ะเวลาคนเขาขี่พวกต่างประเทศเขาชอบไป test drive อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะผมชอบดูมากเลยตอนผมจะซื้อ Silvia ผมก็จะดูอย่างงี้ก่อนเว้ยแล้วผมก็จะดูว่าเฮ้ยเออคอนโซลเป็นยังไงหน้าปัดเออมุมมองเป็นยังไงบ้างดีไหมโอเคไหมแล้วก็อีกอันนึงที่ชอบดูทุกคนชอบดูกันก็คือไอ้เหี้ยศูนย์ถึงร้อยอ่ะเฮ้ยเดิมๆศูนย์ถึงร้อยเป็นยังไงวะขับสนุกไหมและเอ่อ top speed เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยวัยรุ่นใช่ก็จะดูเรื่องนี้ด้วยไม่ไอ้เหี้ยรถติดแล้วไอ้สัตว์เอ้ยไม่เอาเซ็งนะอ๋อรถเสียนึกว่ารถติดโอเคโอเคอืมเราต้องไม่เอาไม่เอารถติดเหนื่อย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 อุ้ยอุบัติเหตุโอ้โหขอให้ไม่เป็นไรนะขับขี่ปลอดภัย ตรุษจีนคนกลับบ้านเยอะด้วยไม่ต้องตกใจนะผมไม่ได้ผมไม่ได้ถือโกโบนะผมคาดหัวอยู่อายชิบหายเลยเหมือนเอาแบบกางเกงในมาใส่หัวเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู <laughs> นี่เราก็อยู่เอ่อเซ็นทรัลอยุธยาแล้วนะผมมาเพิ่งลงขายคันนี้ไปก็ถ้าใครสนใจอ่ะถามได้มาลองได้คุยกันได้หรือว่าเนี้ยลองให้ดูเออแต่จริงๆอ่ะผมอ่ะที่ผมออกมาทำคลิปเนี้ยเหมือนผมกำลังจะถามตัวเองเหมือนกันนะว่าไอ้เหี้ยมึงอยากขายจริงปะวะคือผมมันต้องบอกก่อนว่าผมมันเป็นคนขี้เบื่อเว้ยเวลาเราขับรถขับอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไม่มีแบบว่าอะไรให้ทำต่ออย่างคันนี้ตอนผมอยู่กับคันนี้มาประมาณปีนี้ปีที่ห้าแล้วแล้วก็ที่ไม่เคยคิดจะขายเลยเพราะว่าผมทำรถอะเกือบสองปีมันสนุกไงตอนทำมันสนุกแล้วก็ตอนมาขี่ก็สนุกพักหนึ่งแล้วก็พอถึงเวลาปุ๊บมันก็เริ่มแบบเฮ้ยอยากได้รถไอ้นี่จังบวกกับปัญหาที่มันมาบ้างพวกแบบขับขับไปบางทีแบบแฟนเราบ่นเนี้ยไม่ชอบเข้าใจนะผู้หญิงบางทีเขาไม่ได้แบบไอ้เหี้ยเขาไม่ได้อยากมาลำบากกับมึงตลอดเวลาแค่ใช้ชีวิตกับมึงก็ลำบากอยู่แล้ว <laughs> ยังต้องมานั่งรถลำบากกับมึงอีกตอนนี้มาได้ประมาณแบบครึ่งทางแล้วอำเภอป่าโมกอันเดียวกับตายป่าโมกปะวะ
ไอ้ต่ายป่าโมกมึงรู้จักเปล่า
ความร้อนปกติ อุณหภูมิหม้อน้ำปกติ ทุกอย่างแรงดันปกติ แต่ตอนนี้ที่ไม่ปกติคือแอร์กู ไม่ปกติแล้ว ข้อดีของ silvia อีกเรื่องหนึ่งคือ ผมว่าเป็นรถที่แอร์เย็นนะเริ่มร้อนว่ะ จากใจเลยนะ ตรงๆเหงื่อไม่ออกนะ แต่ไม่เย็น เดี๋ยวกูแวะก่อนเฮีย เฮีย สูงอ่ะ ไม่เอา เย้ผมแม่ง ผมไม่ค่อยชอบ เวลาผมจะเข้าปั๊มผมแม่งต้องเลือกปั๊มด้วย ปั๊มไหนที่มันแบบว่า มีความสูง เออ ทางขึ้นทางลงอ่ะ ผมก็จะไม่ค่อยอยากขึ้น ผมไม่เกียจเอียงอ่ะ ผมกลัวลิ้นมันกระแทก ไอ้ลงมันก็ลงได้แหละ จริงมันไม่มีปัญหาหรอก ถ้ามันลงอ่ะ แต่ว่าไม่อยากแบบ ไม่อยากเสี่ยง กูว่าไม่ใช่สู้แดดไม่ได้แล้ว กูว่า กูว่ามีปัญหา ผมว่าเป็นรถที่แอร์เย็นนะ ไอ้เฮ้ยเอ้ย ร้อน ติดฟิล์มเหอะ เฮ้ย เจอปั๊มว่ะ เฮ้ย โอ้ย โอ้แดดร่ม สวยงาม อืม slope สวย slope สวย ไปแล้ว ปืดปืดปืด อืม โอ้ my god ไอ้เหี้ย โอเค โอเค มีที่จอดร่มๆไหมวะ ไม่มีอีก ตรงนี้นี่นี่นี่ ไม่ร่มอยู่ดีวะ จอดแม่งไปเถอะ แต่ว่าตรงนี้พักได้ ใช่ ไอ้เหี้ย กูจะบ้าตาย ดูหน้าผากกูดิ ให้กูลงไปอย่างเงี้ยนะ โอ้โห ไอ้เหี้ย ชิลดีฮะ หาเรื่องวันหยุดเล่นเกมสบายๆ ไม่ชอบ ชิล เฮ้ยผาย อีกยี่สิบโลครับ ผมว่าแอร์ไม่เกี่ยวละ ไม่เกี่ยวกับอะไรรู้ป่ะ ไม่เกี่ยวกับไม่สู้แดดหรอก กูว่าวิ่งนานๆแล้วมันไม่ค่อยดี ต้องไปอาจจะต้องไปทำแอร์เพิ่มเนี่ยลมเย็นเจี๊ยบเลยโทษนะครับ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสามสาม
เออ โอเค ขามามันต่ำไปนิดนึงกล้อง อืม ไอเย็นเจี๊ยบ อืม แอร์เย็นเจี๊ยบเลยต้องงี้ดิวะ ขับไปทั้งวัน ขับแบบว่าไม่มีเบื่อ ว้า ดูป้ายทางเข้าดิ อย่างญี่ปุ่นแหละไอ้เหี้ย เรียบร้อยฮะตอนนี้ อืม เหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่น ร้านรุ่นพี่นะครับที่สุพรรณ โอ้เป็นไง ขอแลกพี่เขาไม่ให้อะดิ <laughs> ใครจะยอมแลกวะ สวยจัด Gtr ใครมาเที่ยวได้นะแถวสุพรรณร้านสวยมาก มาป้ายยาพี่เขาหน่อยพี่เขาบอกเขาอยากได้คันน้ำเงิน เราจะได้ไปต่อ จอดคู่กันแจ่มเลย อืม <coughs> เดี๋ยวดีครับ อ่ะเรียบร้อย ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับ กลับมาแล้ว แล้วก็ ไอ้เหี้ยฝึกแดกกาแฟครั้งแรก โอเคนะ หลังจากนี้คงกลายเป็นคนติดกาแฟโดนไปสองแก้ว ก็มาคุยกับแวะมาหารุ่นพี่ ที่เขาขับรถซิ่งเหมือนกันนะครับ ขับ อาร์ สามสี่ ก็อยากได้ชอบแล้วก็เห็นพี่เขาเปิดร้านแล้วก็ มาดูพี่เขามาช่วยอุดหนุน อืม รถมีไหมนะโล่งไหมโอเค <coughs> feeling ดีครับ เอส สิบห้า รถที่ขับดีคันหนึ่ง นี่เปิดแอร์ขับสบายๆ ขับทางไกลแม่งโคตรดี หกเกียร์ด้วยแบบว่าชิวๆเลยอ่ะ ไม่ต้อง อะไรเยอะ แล้วก็ รอบมันไม่เยอะมากเวลาเราขับ ยาวๆอะไรเงี้ยครับ อย่างที่บอกหกเกียร์ข้อดีของหกเกียร์ แต่เขาว่ามันไม่ค่อยทนแล้วมันชอบดัง มีเสียงตุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างงี้ อืม นะ ดีนะ อ๋อ <laughs> อ่ะลองนิดนึง ขับไปเรื่อยอ่า พี่เขาหลบให้ ขอบคุณครับ อ่ารอคนลงนี้หลบให้หน่อย เติมคันเร่งก็มี สเต็ปนี้ก็ไม่ต้องรอนานนะ เพราะว่ามีให้ใช้ตลอดประมาณห้าร้อยแรงม้า มีให้ใช้ตลอดแล้วก็ขับสบาย โยนโค้งได้ครับ แต่ไม่เยอะนะ โยนเยอะนี่ก็คือโยนรถออกไปเลย happy ใครที่หาอยู่ก็สอบถามได้ครับ มาลองดูรถก่อนได้ แต่ก็ต้องเข้าใจอ่ะ เมื่อกี้คุยกับพี่เขาเหมือนกันว่า พวกรถพวกนี้คือซื้อไปมันต้องมีความเข้าใจนิดนึง มาซื้อไปแล้วหวังว่าจะไม่ทำอะไรเลย ผมว่าไม่ได้นะ ขนาดผมว่าผมทำ ทำเต็มที่ที่ผมทำได้เลยนะ ผมยังรู้สึกว่ามีอะไรที่ต้องเก็บรายละเอียดอยู่พอสมควร เออ แต่ว่าถามว่าขับได้ไหมขับได้ปกติ แต่อยู่ที่ความพอใจแต่ละคนมากกว่า ก็ใครที่อยากได้รถแบบนี้นะ จริงๆซื้อได้ น่าขี่ขี่แล้วมันอีกอารมณ์มึงเลยอะ เปิดเพลงแล้วก็ฟังแอร์เย็นๆขับเท่ๆอย่างเงี้ยผมว่าโอเคเลยนะ อืม อัปเดตครับ ตอนนี้ก็ อีกประมาณ ชั่วโมงหนึ่งถึงบ้านแล้ว ห้าสิบโล ตัวอย่างก็โอเคนะ ปกติ แต่ว่าผมรู้จุดหนึ่งของรถผมแล้วว่าแม่ง เขาขับไปสักชั่วโมงหนึ่งอะ แอร์มันจะ ลมมันจะไม่ค่อยออก หรือว่าเซ็นเซอร์มันเสีย เหมือนตอนที่ขามาพอจอดเซเว่นปุ๊บอะ มันดีขึ้นเลย มันเย็นเจี๊ยบเลยพอเปิดทีหนึ่งอืมน่าจะเป็นที่ ไม่คอมแอร์แต่คอมเพิ่งเปลี่ยนมาน่าจะเซ็นเซอร์มันเสียหรือเปล่า อืมนี่เราก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อยไปว่ากันไล่เอา แต่อย่างอื่นโอเคเลยครับ ทุกอย่างนิ่ง เอาอยู่เลยนะ เวลาเปลี่ยนเลนเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยว่าโอเคนะ เปลี่ยนได้เลย ในความเร็วที่ โอเคนะ ไม่ใช่ว่า <laughs> บอกเปลี่ยนได้ พวกซัดร้อยหกแล้วโยกเนี่ยก็ผมก็ไม่ชัวร์นะ แต่ว่าในความเร็วร้อยหนึ่งร้อยสิบเนี่ยเปลี่ยนลงเปลี่ยนเลนนิ่ง โอเค โอเค ถึงบ้านเรียบร้อยครับผม วิ่งไปกลับวันนี้ประมาณ ผมตีไปประมาณสักสามร้อยโลแล้วกันสามร้อยโลในน้ำมันเหลือประมาณนี้ เห็นไหม อ่าผมว่าหมดไปประมาณพันหนึ่งเพราะตอนแรกอ่ะมันอยู่เกือบถึงตัว E แล้วผมเติมไปพันห้ามันเกือบเต็ม ใช้น้ำมันประมาณพันหนึ่งสามร้อยโล วิ่งได้เต็มที่พันห้าได้มันสักสามร้อยห้าสิบโล เวลาขับไกลๆก็ถ้ามี timer ก็ดีหน่อยไม่ต้องสตาร์ททิ้งไว้อ่าสักนาทีเดียวพอ มืดเลย ออกไปตอน เที่ยงครึ่ง กลับถึงบ้านหกโมงครึ่ง ถ้าใครที่กำลังหาอยู่ก็ ซื้อได้ ไม่น่ามีปัญหาอะไร ขับใช้ชีวิตประจำวัน ลำบากนิดนึงแต่ว่าขับเที่ยวไกลๆสบายครับ นี่จากความรู้สึกผมนะ ที่ใช้จริงๆโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน มืดละ ขอบคุณครับ